หลังแรกมีอาการแล้วครับ อืมค่ะ คือคือ หลังนี่ก็ลั่นอีกครับ เต็มที่สองโอ้ ไงเลยครับครับหายโอ้เพีย โอ้มีเตี้ยมครับมีเตี้ยม โอ้เตี้ยมใหญ่มากแล้วครับโอ้หลังสุดท้ายไหมปืดโอ้หมานจนหลังสุดท้ายครับเบิ้ง โอ้เต้มนี่ไหมครับเบิ้ง สวัสดีครับผมกลับมาพบพ้อกับลูกจ้างอิสระครับ มื้อนี้ก็กลับมาพบพ้อกันอยู่หมายดักหนูคือเก่าละครับ เบื้องหมายของเฮาเลยครับมื้อนี้ครับหมายของเฮามื้อนี้เป็นป่าอ้อย แล้วก็เป็นริมคลองไปเรื่อยๆครับเนี่ยเป็นป่าอ้อยแล้วก็เป็นริมคลองเฮาก็สิย่างเข้าไปนี่แหละครับ มื้อนี้เฮามาผู้เดียวเนาะครับดักอยู่ข้างบ้านครับมื้อนี้ดักอยู่แถวบ้านแล้วโอ้ หมายคือไม่ใหม่อยู่ล่ะนี่ <laughs> หัวก็ว่าสิย่างเข้ามาเบิ่งแล้วพ่อหมายแล้วครับ อือ เจ้าคือไม่แท้ คือบ่ล่ะ โอ้ไม่เยี่ยมเลยตัวเนี่ย อืมจังใดก็รุ่นน้ำกันครับเมื่อนี่ว่าเฮาสิมีความหมายมาฝากพี่น้องบ่เนาะครับเนาะ ครับไปเฮาก็สิรุ่นไปพุ่นละเข้าไปทางไหนพุ่นครับไปหาเบิ่งไม้ ครับหมายงามอยู่ได้พูดถึงว่าแต่สิมาซ่าบ่ทันละไปครับไป เข้าไม้กันเลยครับไม้ของเฮากันนี่ล่ะเป็นป่าหญ้าขนแล้วก็เป็นป่าอ้อย ถือว่างามอยู่ครับไม้มื้อนี่ แต่ว่าก็มาซ้ำเก่าเพิ่นคือเก่าครับ นี่ห้อยเพิ่นอ้อยเข่าครับห้อยห้อยกองเข่ายิง เขาก็สิวางหม่องกองเข่าเก่าเพิ่นนี่แหล้วครับเนาะนี่แหละครับ วางนี่ หลังแรกที่ใส่ให้พี่น้องเบิ่งเขาสิใส่เป็นเหยื่อขีดใต้ครับ ขีดใต้นิ่ม ครับสำหรับพี่น้องท่านใดสนใจ เหยื่อ ก็ทักเข้ามาได้ครับ ไอ ดี ไลน์ก็ศูนย์ แปด หก ศูนย์ หก สี่ ศูนย์ สอง หนึ่ง ห้า หรือว่าทางแฟนเพจ Facebook บ้านฟ้ากับ ลูกจ้างอิสระครับ นี่ละ สวยแล้วครับซ้ำนี่ละ ให้เพิ่นมาอ้อยเขายิงไปก่อนเขาละ ตอนก็ ห้อยสันตอกห้อยสารพัดอย่างละครับเขาก็มาซ้ำหมายเพิ่น ก็หวังว่าค่าเขาได้ขวจักนิดจักหน่อย ก็เอานะครับเนาะ เรียบร้อยแล้วครับหลังแรก อืมเดี๋ยวครับทางแลนมัน เดี๋ยวแลนมาไป ครับทะลุมานี่เดี๋ยว พี่ครับมาเขาพยายามหาเบิ้งทางที่มันเป็นสามแยกนะครับทางหนึ่งมานี่เราทางหนึ่งเมื่อกี้แลนมานี่เราก็แลนตรงไปนั่นครับหมองนี่มันเป็นสามแยกพอดี นะครับ สำหรับหมายปลาอ้อยเนาะเขาพยายามใส่ให้มันเป็นทางแยกครับเห็นไหมทางหนึ่งแลนมานี่ทางหนึ่งแลนมานี่อีกทางหนึ่งแลนตัดไปนี่ครับ เขาก็สีวางนี่แหละ ครับทางนี้เขาก็ใส่เป็นเหยื่อพลังบวกเนาะเขาปวดอยู่ทั้งใต้ใต้อยู่ทั้งเทิงครับ ครับตอนนี้เขาก็ดักเสร็จแล้วครับผลละเขาก็ดักมาเสร็จหมดแล้วครับ นี่ครับมาฮอดหลังสุดท้ายหลังเนี่ย นี่ครับหลังสุดท้ายห้อยกัดดีอยู่ ใส่เป็นเหยื่อพลังบวกไว้ดีเนาะครับเนาะนี่แหละครับ จังใดก็มาลุ้นกันตอนยามเลยครับบัดเนี่ยว่าเขาสิมีความหมายมาฝากพี่น้องบ่เนาะมื้อนี้เขาดักอยู่บ้านเขาครับ กลับมายามให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าละครับใกล้บ้านเนาะ ตอนนี้เขาก็กลับมาจากบ้านแล้วครับเขาเพิ่งขี่รถมาเมื่อกี้นี่เนาะ ไปครับไปยามหนูของเขาเลยวันเนี่ยไปลุ้นนำกันครับว่าสิมีความหมานบ่คุณครับเพิ่นสั้นตอกอยู่สองเจ้าเนาะคนหนึ่งคนหนึ่งสั้นหัน แต่ว่าหม่องเขาดักกลับหรือแม่นเพิ่นไปสั้นหรอบ่นี่ครับไปลุ้นนำกันครับ มาเบิ่งหลังแรกเลยครับ เออยังบ่ลันครับยังอยู่คือเก่าอยู่ไป ลุ้นหลังต่อไป หลังนี้กลับหายแล้วครับ อู้มีแต้ม แต้มแรกมาแล้วครับ สำหรับค่ำคืนนี้ อู้ ดักไว้คือเก่านี่ล่ะ เพิ่มพลังอีกนิดนึง ออกมาก่อน นี่ครับ โอ้แต้มแรกมาแล้วครับใส่งามๆเลยครับเนี่ยรุ่นหลังดำ อืม เรียบร้อยแล้วครับนี่หลังที่เขาไอ้ลงเลี้ยวไว้ตัวเนี่ย อู้ แต้มงามบ่เดี๋ยวเบิ่งแต้มดู อืม หนูรุ่นรุ่น เดี๋ยวอีกก่อน คามิคู อืมห้อยกัดงามอยู่ด้วยครับแต่ว่าคือตัวน้อยแท้ รุ่นกระดูกกรอบตัวเนี่ยโอ้ รุ่นงามๆอยู่ หืม หลังนี่กลับ กลับลั่นตัวเนี่ยครับมึง ใส่ละตัวมันนะ ถืออีหยังล่ะเบิ่งก่อน ดึงมึงก่อน โอ้ โอ้ หนูอยู่ครับหนูอยู่ <laughs> จับได้ บ่มั่นใจว่าเป็นหยังเลยว่าข้างกล้าจับ คืออยู่ห้อง สวย แต้มรุ่นเดียวกันเลยครับหนูโอ้ยแต่รุ่น กลางๆนะครับรุ่นงามๆนะครับรุ่นหลังดำครับเนี่ย หืม กลับลั่นอีกแล้วครับ เรียบร้อยอีกแล้ว อืมรุ่นใดเนาะรุ่นเนี่ย เอารุ่น เดียวกันเลยครับ รุ่นงามๆอยู่รุ่นเดียวกันละครับเนี่ย ดูกรอบ มาเบิ่งผลงานของเขาครับหนึ่งสองสามสี่ ได้สี่แต้มครับแต้มงามๆอยู่เนาะครับเนาะนี่แหละครับแต้มรุ่นนี้กระดูกกรอบครับเนี่ย ซุ้มนี่กระดูกกรอบนะครับ จังได้ก็มาลุ้นกันมื้อเช้าครับว่าเฮาสิมีความหมานมาฝากพี่น้องซ้ำใดเนาะ มื้อนี้ได้แต่ลูกกระแอะมันครับนี่ได้กระดูกกรอบๆครับพบพ้อกันมื้อเช้าครับผม สำหรับค่ำคืนนี้ราตรีสวัสดิ์ครับ ไปแล้วครับรุ่นกับดักของเขาแล้วครับวันนี้ ว่าสิมีความหมานบ่รอบเช้าหลังจากที่เมื่อคืนนี้ก็ได้ไปสี่แต้มงามๆอยู่ครับไป รุ่นน้ำกันเลยครับ มารุ่นหลังแรกเลยครับ ฮึ หลังแรก มีอาการแล้วครับ อืมค่ะ คือคือ โอ้หลังแรกก็หมานเลยครับ อืม พี่น้องเบิ้ง โอ้ โอ้ เต็มแรกมาแล้วครับโอ้โห เจ๋วๆเลยครับ แต้มรุ่นเดียวกันกับเมื่อคืนนี่เลย อืม ใส่ไปนี่อีกหลังนึงแล้วก่อนที่ข้ามไปฟังพุ่นครับ ข้ามไปฟังพุ่น นี่หกไปว่าได้ เขาเลยได้ใส่ไปนี่เป็นหลัง ที่สองแล้วก็ง่ายไปพุ่น หลังนี่ก็ลั่นอีกครับ มีเตี้ยมนะมีเตี้ยมอยู่ครับมีเตี้ยม เอาสองหลังแรกก็นำเลยครับ อู้นี่เตี้ยมงามมากเลยครับเบิ้ง หืม เต็มที่สองโอ้ ไงเลยครับโอ้หมานแล้วครับวันนี้หมานแล้วหมานแล้วไปครับพุ่นนะข้ามไปฟังพุ่นก้อนบันเนี่ย สองหลังนี่อยู่กลางป่าอ้อยเลยครับ โบราณครับ หลังนี่มีแต้มครับนี่ใส่ไปนี่พูนะ โอ้รุ่นงามๆอยู่ครับ ใส่หลังดำ นะครับไปเบิ้งทั้งนอกเลยบ่เนี่ย โบราณ มัดดีเท่าล่ะ หลังนี้เมื่อคืนนี่ถือกนะครับ โอ้รอบเช้าบ่ถือกเลย นี่กินข้าวโพดจนหมดเลย เบิ่ง หนูน้อยไม่กินข้าวโพดจนหมดเลยครับ หลังนี้ลั่นแล้วครับอืม อืม มีแต้มมีแต้ม โอ้ครับ <laughs> แต้มนี่ พี่ติดช่วงเศร้าๆนี่แหละครับช่วงก่อนที่แจ้งเนาะ โอ้ใส่วนไปพุ่นนะครับ อยู่คือเก่า ตัวเงียหล่อน หนูซิงหลาย หืมกลับหายอู้เพีย อู้มีเตี้ยมครับมีเตี้ยม อู้สงสีใหญ่อยู่ครับเตี้ยมเนี่ย อู้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้เตี้ยมใหญ่มาแล้วครับโอ้ยักษ์ใหญ่ยักษ์ใหญ่ มาแล้วมาแล้ว เตี้ยมที่สองเหรอครับที่ใหญ่ๆเนี่ยเอา มีหนูใหญ่ขึ้นกันละ ว่ามันสีเรียบร้อยตอกเพิ่นไปหมดแล้ว <laughs> ฮะ กลับร้านอีกแล้วครับป่ะโอ้ อืมแต้มงามอีกแล้วครับโอ้โหสวยๆเลย อ้วนตุ๊บครับแต่ละแต้มนี่โอ้งามๆเลย เจ๋วแล้วครับ อืม โอ้บางห้อยกัดหญ้าครับบางห้อยขวดก็มีครับ ถือว่าเนาะ <laughs> โอ้ โมถือครับแต่ว่ากินข้าวโพดจนหล่อน เบิ่ง กินข้าวโพดจนหล่อนเลย หนูน้อยเหรอครับนะ หืม โอ้โหพูนะ อีกเตรียม งามๆมาอีกแล้วครับ อืมเตรียมงามๆมาอีกแล้ว โอ้โหครับเบิ้ง สีกลางดังเลยโอ้โหสวยสวยสวย ว่ามันสิบ่มีหนูใหญ่เหลือก็ยังเหลืออยู่นะครับพอได้อยู่ดอก หัวก็ยามมาได้ เครื่องเดียวนึงเนี่ยนะ ฮะ นั่นแหละครับนี่เรียบร้อยอีกแล้ว อืม ครับ ใส่งามอยู่ ใส่ว่าข้างกันเนี่ยหลังนึง นั่งได อืมหลังนี้โบราณ อืมบ่มี อืม โอ้มีแต้มอีกแล้วครับเนี่ย เดี๋ยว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 เอามาให้เบิ้ง โอ้ครับแต้มนี่ สวยๆอีกแล้วโอ้ แต้มรุ่นกระดูกกรอบๆรุ่น หลังดำเนี่ยครับรุ่นงามๆเนี่ยบ่แม่นรุ่นน้อย โอ้มอลันครับหลังนี้ ไปไปรุ่นปลาอ้อยอีกฝั่งนึงครับผม รุ่นปลาอ้อยอีก พูนเหรอครับบ่เนี่ยยางอ้อมไปทั้งพุ่นละ อืม อืมมีแต้มเหรอครับ อืม ครับเต็มงามๆอยู่ โอ้ใส่งามอยู่ ช่วงนี้หม่องละสองหลังสามหลังไปครับ อยุเสละกับที่เห็นแต่หมาย โอ้ยูพี่ โบราณครับ มีแต้มอีกแล้วครับ แต้มงามๆอยู่ครับ อืม โบราณครับ อืมเรียบร้อยครับนอน กลางโตเลย หลังนี่ว่านเมื่อคืนนี่ก็ถึงแมนบ่บน <laughs> จำไม่ได้ครับบน ตัวนี้กลางโตเลยครับ สวยๆ บอลัน อืม ลั่นนะครับหลังนี่ เออมีหนูท้องขาว <laughs> ครับเบิ้ง หนูท้องขาวแต่ว่าก็แต้มใหญ่อยู่ครับ หนูท้องขาวแต้มงามๆอยู่ เหลืออยู่สองหลังนี่ครับ สองหลังแล้วเขาก็สิพยายามพูด หมองละหลังสองหลังไปละครับบัดนี้ อืม อืมหลังนี่เรียบร้อยอีกแล้วครับ อืมครับเบิ้ง สวยๆเลย เต็มงามๆเลย โอ้จนแดดขึ้นแดดจ้าเลยมื้อนี้ อืมหลัง ใส่ไว้ข้างหนองน้ำนะครับหอยมาควัดกินอยู่ ควัดกินปูกินหอย แต่ว่า บ่ลั่นครับ โอ้ติด มีเตี้ยม ไปรุ่นหลังสุดท้ายเลยครับบัดนี้โอ้เตี้ยมงามๆอยู่เดี๋ยวเดี๋ยว หลังสุดท้ายที่เขาใส่ให้พี่น้องเบิ่ง ที่ว่า หมูหวานนะ พูด นี่ครับหลังสุดท้าย มารุ่นน้ำกันเลย อู้ มีแต้มครับ อู้หลังสุดท้ายไหมปืด เอาแล้วเอาแล้ว อืม มุนเอเล่เลยครับปลา โอ้ฉี่ใต้รถ ครับฉี่ใต้รถเลย โอ้เบิ่งแต้มนี่ครับโอ้หมานจนหลังสุดท้ายครับเบิ้ง โอ้ แต้มนี่ไหมครับเบิ้ง โอ้โหสุดยอดเลยครับหมานหมานหมานไปสรุปผลงานกันเลยครับบัดเนี่ย สุดยอดเลย โอ้โหครับเบิ้ง แต้มใหญ่ๆหลายแต้มอยู่ครับเดี๋ยว โอ้โหสุดยอดคือเก่าครับหมานคือเก่าครับสุดยอดเลย แจ๋วมาเบิ้งผลงานการดักหนูของเฮาสำหรับมื้อนี้เลยครับ มื้อนี้เฮามาดักอยู่บ้านเฮาเนาะครับนี่ครับมานับแต้มกันเลย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบแต้มสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ ยี่สิบแต้มครับมื้อเช้านี่เฮาได้มาสิบหกแต้มมื้อคืนนี่นี่ครับของมื้อคืนสี่แต้มเนาะมื้อคืนได้มาสี่แต้มแต่มื้อเช้านี่ติดมาอีกสิบหกแต้ม เป็นยี่สิบแต้มพอดีครับสำหรับมื้อนี้เนาะก็ถือว่ามีความหมานหลายเติบอยู่ดอกครับเพราะว่ามื้อนี้เฮาบ่ได้หวังว่าเฮาสิหมานขนาดนี้เพราะว่ามันเป็นไม้ที่เป็นไม้มหาชนนะครับเพิ่นสั้นตอกแล้วเพิ่นก็มาอ้อยเขายิงเนาะแล้วเพิ่นก็มาตัดอ้อยอยู่น่ะนะเพิ่นก็กำลังตัดอยู่นะครับยามมื้อแลงเพิ่นก็สั้นตอกไปน้ำแน่อ้อยเขายิงแน่ครับพอดีเฮาก็เลยลองมาดักเบิ่งเพื่อว่ามีโตเหลือเนาะครับแต่ว่าก็เหลือพอได้อยู่ได้กินอีหลีละครับนี่ก็ถือว่าหมานอยู่ดอกครับสำหรับมื้อนี้เนาะเอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็มีความหมานมาฝากพี่น้องเฮาซ้ำนี้แหละครับขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชมทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ที่คอยเป็นกำลังใจให้ตลอดมาพบกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ สุดยอดครับ